เข้าหน้าร้อนแล้วเชื่อว่าทุกคนกำลังหาครีมกันแดดที่ดีที่สุดกันอยู่ ครีมกันแดดที่ดีที่สุดต้องมีคุณสมบัติแบบนี้ค่ะ หมอแพทย์เฉพาะทางผิวหนัง สวัสดีค่ะ ให้คำแนะนำในการเลือกใช้สกินแคร์แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆ ในการดูแลเรื่องความสวยความงาม ทุกปัญหาเกี่ยวกับหน้าปรึกษาหมออุ๋มค่ะ ครีมกันแดดเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ จะเลือกซื้อตัวไหนดี ตั้งสติให้ดีก่อนเลยค่ะ เพราะว่าครีมกันแดดที่ดีที่สุดต้องมี ห้า คุณสมบัตินี้ ข้อแรก ค่าความสามารถในการกันแสง ยู วี บี จะต้องมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกเท่านั้น หลายคนนะคะก็ยังอาจจะสงสัยว่า เออ แล้วทำไมอ่ะสมาคมแพทย์ผิวหนังแห่งประเทศไทยแล้วก็สหรัฐอเมริกาเนี่ยแนะนำให้ใช้ เอส พี เอฟ แค่ สามสิบ บวกก็พอ ห้าสิบ บวกมันจะเยอะเกินไปหรือเปล่า ก่อนอื่นนะคะก็อยากจะให้ทุกคนน่ะเข้าใจว่าตัวการหาค่า เอส พี เอฟ เนี่ยเขาทำกันในห้องทดลอง ในชีวิตจริงของเราเนี่ยจะมีปัจจัยอื่นๆเยอะแยะมากมายนะคะที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิ ความชื้น เหงื่อออก การลูบหน้าเช็ดหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะทำให้ครีมกันแดดหลุดลอกไป ล่าสุดเนี่ยก็มีงานวิจัยตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์ เจ เอ เอ ดี ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ สองพันยี่สิบ นะคะ ให้การสนับสนุนว่าการที่เราอะทาครีมกันแดดที่มีค่า เอส พี เอฟ ยิ่งสูงเท่าไหร่ ก็ยิ่งดีไปเท่านั้นนะคะ เพราะว่าจะสามารถช่วยปกป้องผิวเราเนี่ยได้ดีขึ้นมากกว่า ผมก็แนบลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะ เผื่อทุกคนอยากจะไปอ่านงานวิจัยฉบับเต็ม ข้อสองนะคะ ค่าความสามารถในการกันแสง ยู วี เอ จะต้องมี พี เอ สี่ บวกขึ้นไปเท่านั้น ใครนะคะที่กังวลไม่อยากมีผิวคล้ำเสีย ดำเนียน ดำนาน กระฝ้าริ้วรอย จะต้องให้ความสำคัญกับแสง ยู วี เอ เนี่ยเป็นพิเศษมากๆ เพราะว่าแสง ยู วี เอ เป็นสาเหตุของสิ่งเหล่านี้ ค่าความสามารถในการกันแสง ยู วี เอ เนี่ยไม่ได้มีแค่ค่า พี เอ นะคะ จะมีค่า Persistent Pigmented Darkening หรือว่า พี พี ดี ด้วย ตัวนี้เนี่ยจะบอกได้ละเอียดกว่า สรุปสั้นๆง่ายๆเลยนะคะ ค่า พี เอ สี่ บวกจะมีค่าเท่ากับ พี พี ดี มากกว่า สิบหก หากครีมกันแดดตัวไหนนะคะ มีการรายงานค่า พี พี ดี บอกความสามารถของการกันแสง ยู วี เอ แล้วด้วย อุ๋มก็จะรักมากเป็นพิเศษนะคะ ยิ่ง พี พี ดี เยอะเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งรัก ข้อสามนะคะ จะต้องเหมาะกับผิวของแต่ละคนด้วย ปัจจุบันเนี่ยมีครีมกันแดดเยอะแยะมากมายนะคะ หลายยี่ห้อเนี่ยเขาก็ออกครีมกันแดดเฉพาะรุ่น เฉพาะปัญหาผิวนั้นๆเลย ไม่ว่าจะเป็นสำหรับผิวแห้ง ผิวมัน ผิวผสม ผิวเป็นสิว หรือว่าผิวแพ้ง่าย เหลือแค่เราเนี่ยเลือกให้เหมาะกับตัวเองแค่นั้นเองค่ะ ข้อสี่ ต้องเหมาะกับกิจกรรมที่ทุกคนทำในวันนั้นๆ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนต้องทาครีมกันแดดทุกวันถูกไหมคะ วันไหนเนี่ยที่เราจะต้องออกแดด มีเหงื่อออก ไปกิจกรรมทางน้ำ เราก็จะต้องเลือกครีมกันแดดที่สามารถกันน้ำได้ ข้างกล่องก็จะต้องเขียนว่า water resistant หรือว่า Very water resistant แต่ถ้าวันนั้นเนี่ยเราอยู่แค่ในบ้านหรือว่าไปออฟฟิศนะคะ ไม่มีเหงื่อออกอะไรมากมาย เราก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้ครีมกันแดดที่กันน้ำได้ ข้อ ห้า เนื้อสัมผัสต้องโดนใจเหมาะกับความชอบของแต่ละคน ทำให้เราสามารถทาครีมกันแดดได้ในปริมาณที่มากพอ เนื้อครีม สอง ข้อนิ้ว เนื้อโลชั่น หนึ่งเหรียญสิบ สามารถเกลี่ยง่ายแล้วก็ไม่เป็นคราบขาวด้วยค่ะวันนี้นะคะผมขอยกตัวอย่างการเลือกใช้ครีมกันแดดให้ทุกคนดู แล้วก็พอจะได้ไอเดียไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของแต่ละคนด้วยนะคะ ครีมกันแดดที่เลือกมาเนี่ยก็คือ La Roche-Posay Anthelios ซึ่งเป็นครีมกันแดดที่ผมเนี่ยชื่นชอบมากนะคะ เพราะว่าผมมั่นใจในประสิทธิภาพของเขา เอส พี เอฟ เนี่ย ห้าสิบ บวก แล้วก็มี พี เอ สี่ บวกทุกตัวทุกรุ่นเลยนะคะ แล้วก็ยังเป็นครีมกันแดดที่หมอผิวหนังทั่วโลกแนะนำให้ใช้กันและครีมกันแดดของเขาเนี่ยก็ยังผ่าน test สำหรับผิวแพ้ง่ายด้วย แล้วก็ non comedogenic test ทำให้ทุกคนมั่นใจได้ว่าจะไม่เกิดการอุดตันผิวนั่นเองค่ะ แต่ละรุ่นของเขานะคะก็จะดีไซน์มาเพื่อตอบโจทย์ปัญหาผิวที่แตกต่างกัน เป็นครีมกันแดดที่มากกว่าการกันแดด เพราะว่านอกจากจะให้ประสิทธิภาพในการปกป้องแสงแดดที่สูงมากๆแล้วเนี่ยยังช่วยลดปัญหาผิวไปด้วยพร้อมกัน ครีมกันแดดสี่รุ่นมาดูกันค่ะอันแรกนะคะ ถ้าเราเนี่ยกำลังกังวลเรื่องฝ้า แล้วก็อยากจะหาครีมกันแดดที่มีค่าปกป้องสูงๆ หรือว่าวันไหนที่ทุกคนน่ะจะไปออกแดดจัดไปเที่ยวทะเล อันนี้เนี่ยก็จะต้องมี checklist ค่ะ กันน้ำได้แล้วก็ปกป้องได้สูงๆเลย แนะนำเป็นรุ่นนี้นะคะ Anthelios Invisible Fluid ค่าปกป้องสูงสุดแต่เนื้อก็บางเบาสุดนะคะ เนื้อจะเป็นลักษณะ fluid มี Mexoplex ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเฉพาะของ La Roche-Posay ทำให้ค่า พี พี ดี ของเขาเนี่ยสูงถึง สี่สิบหก ยังจำได้ใช่ไหมคะ ครีมกันแดดทั่วไปมีค่า พี เอ สี่ บวก ซึ่งจะเท่ากับ พี พี ดี แค่ สิบหก เท่านั้นเอง ค่า พี พี ดี ยิ่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งรักค่ะ การที่เราเลือกครีมกันแดดที่มีประสิทธิภาพในการกันแดดได้สูงๆแบบนี้เนี่ยก็จะช่วยลดสาเหตุของการเกิดฝ้าได้ค่ะ ปริมาณใช้ที่เหมาะสมของ Anthelios Invisible Fluid นะคะ ก็คือ หนึ่งเหรียญสิบ นั่นเอง ตามนี้เลยค่ะ เนื้อครีมเนี่ยก็จะแบบบางเบามากนะคะ เกลี่ยง่ายมากๆ แล้วก็ไม่เป็นคราบขาวเลย ต่อมาใครที่กำลังกังวลว่าโอ๊ยผิวมันเป็นสิวง่าย ยิ่งใช้ครีมกันแดดเนี่ยก็แบบหน้ายิ่งมันเยิ้มไปใหญ่ ก็เลยไม่ชอบใช้ครีมกันแดด checklist ต้องมาเลยค่ะ ครีมกันแดดจะต้องเป็นเนื้อ matte แล้วก็ช่วยควบคุมความมันได้ อุ๋มแนะนำเป็นนี่เลยค่ะ Anthelios Dry Touch ตัวนี้เนี่ยจะมีแอลิเซียมนะคะ ที่จะช่วยดูดซับความมันก็ช่วยลดสาเหตุของการเกิดสิวได้ด้วย เนื้อครีมแบบนี้นะคะ ก็จะแนะนำให้ใช้ครีม สอง ข้อนิ้ว เรามาดูกันค่ะว่าจะต้องใช้กี่ปั๊ม ประมาณสองปั๊มครึ่งนะคะ เราก็จะได้สองข้อนิ้วแบบนี้ ทาเลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเนื้อ matte นะคะ ไม่มัน ได้แบบ matte finish ประมาณนี้นะคะ ต่อมาใครที่กำลังมองหาครีมกันแดดที่จะช่วยลดริ้วรอยแล้วก็กระฝ้า checklist ต้องมาค่ะ กันแดดต้องเก่งมากๆ แล้วก็มี whitening กับ antioxidant ติดมาด้วย แนะนำเป็นตัวนี้ค่ะ Anthelios Age Correct ตัวนี้จะมี Celox บี ทรี ที่เป็นเทคโนโลยีล่าสุดของทาง La Roche-Posay ที่นำเอา Antioxidant มาอยู่กับครีมกันแดด ทำให้ปกป้องผิวได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แล้วก็มี Antioxidant ด้วย นอกจากนี้ยังมี Hyaluronic Acid ให้ความชุ่มชื้น แอล เอช เอ ผลัดเซลล์ผิวน้อยๆ ลดริ้วรอย แล้วก็มี Whitening และ Antioxidant เป็น พี เอช อี Resorcinol ช่วยลดเลือนกระฝ้า รวมถึง Niacinamide ที่ช่วยลดเรื่องจุดด่างดำ ทำให้ผิวกระจ่างใสมากขึ้น เรียกว่าเป็นครีมกันแดดแล้วก็สกินแคร์ในตัวเดียวนะคะ เลิศมากๆ สามารถช่วยลดเลือนริ้วรอยได้ใน สี่ สัปดาห์ เรามาทากันค่ะ มาดูนะคะว่ากี่ปั๊มถึงจะได้สองข้อนิ้วนะคะ เกือบสองข้อนิ้วนะคะ แค่หนึ่งปั๊ม แล้วก็อาจจะปั๊มมาอีกนิดหน่อย ก็พอนะคะ นี่เลยค่ะ สองข้อนิ้วของครีมกันแดดที่เราจะต้องทากัน ลุย
จุดเด่นของ Anthelios ทุกตัวเลยนะคะ ก็คือเป็นเนื้อครีมที่แบบเกลี่ยง่ายมาก แล้วก็ไม่ทิ้งคราบขาวนะคะ ตัว Anthelios Age Correct เนี่ยก็เป็นตัวที่แบบชื่นชอบอีกตัว
เสร็จแล้ว สุดท้ายนะคะ ครีมกันแดดสำหรับผิวแห้ง แนะนำ checklist นี้เลย จะต้องให้ความชุ่มชื้นผิวแต่ว่าไม่มันเยิ้ม แนะนำเป็นตัวนี้ค่ะ Anthelios Hydrating Cream ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นทั้งครีมกันแดดแล้วก็ Moisturizer ในตัว เพราะเขามีกลีเซอริน ซึ่งเป็นสาร humectant ช่วยอุ้มน้ำ แล้วก็ช่วย regulate Aquaporin ทรี Channel ที่จะช่วยเก็บกักความชุ่มชื้นไว้ในเซลล์ผิวมากถึง สาม เท่า สามารถทาแทน Moisturizer ในช่วงเช้าได้เลยค่ะ มาค่ะ เรามาดูกันว่ากี่ปั๊มสามปั๊มครึ่งถึงสี่ปั๊มนะคะ เราก็จะได้ครีมสองข้อนิ้วแล้วค่ะ ทาเลย เรียบร้อย ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าครีมกันแดดที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือครีมกันแดดที่เราสามารถทาได้ทุกวันในปริมาณที่เหมาะสม เหมาะกับปัญหาผิวของเราแล้วก็เหมาะกับกิจกรรมที่เราทำค่ะ สรุปง่ายๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ Outdoor ต้องการปกป้องสูงๆ ใช้ Invisible Fluid หน้ามันเป็นสิวใช้แถบเขียว Dry Touch กังวลเรื่องริ้วรอย Age Correct ผิวแห้ง แถบฟ้า Hydrating Cream ใครที่มองหาครีมกันแดด ครีมกันแดดของ La Roche-Posay ถือว่าเป็นครีมกันแดดที่มั่นใจได้ในประสิทธิภาพ และนอกจากที่เขาจะกันแดดได้ ยังสามารถช่วยแก้ปัญหาผิวต่างๆได้อีกด้วย ผิวบอบบางแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะ ลองนำทริคที่อุ๋มแชร์ให้ในวันนี้ไปลองเลือกใช้กันนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ทำให้ทุกคนสามารถเลือกใช้ครีมกันแดดที่เหมาะสมกันได้ทุกๆวันนะคะ แล้วทุกคนก็จะมีผิวสวยสุขภาพดีกันทั่วหน้า แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ หมออุ๋มแพทย์เฉพาะทางผิวหนัง ทุกปัญหาเกี่ยวกับหน้าปรึกษาหมออุ๋มค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย